อาริกาโตอาริกาโตอะไรมาอายุโยมาโต
เสียงคุณคุณนี่วะเอ้า
อาริกา มา
เร็วน้องมาทำอะไรที่นี่มาใครไอ้แปลงวานเหรอ
โน มาหนองโยมาถุงชงทำงานแบบงานถุงชงกับพ่อนั้นก็เลยว่ามา
พี่ว่าเร็วให้ไปไหนไล่วัน
ไม่ นี่ร้านนี้
ที่นี่มาทำงานอะไรเลยเนาะ
อืมร้านนี้ขายดีแจ็ค Koji Cha แจ็คสูไรอะ
นี่เนี่ยมาเสือจ้ามาลี
เออนี่มาเดี๋ยวหนูแนะนำพี่มันยังชานันกินร้อยนัดชาเงาะโอ้ชาเงาะชาเงาะร้อย
เห็นอเมริกาก่อนนะจำชื่อเขาไม่ได้ที่เนาะ อเมริกาที่เลย
ชาร้อยมาเดี๋ยวกินไม้หนองมากินโปรสองแก้วเลย
ฮะ
เออกินสองแก้วเลยเอาถึงอันนี้แล้วต้อง
มาทำงานเนี่ยมากินน้ำนี่
กินน้ำแมวขาจานเนี่ยก็ สื่อทั้งเขาเรียกชาโง
เออเอาไว้นั่นเลยปี
อันนี้ชาลูกเงาะนะคะ
น้องที่
อ่าชาโงอันนี้ชาโงอ่ะยออยู่น่ากินนะ
ย่อน่ากินนะ เอออยู่น่ากินจัง
อันนี้ชานมไข่มุกครับ
ชานมไข่มุกฉันจองอันนี้
เทพานเลย ซึ่งมีร้านไหนมั้งแท้ๆนี่ผีเหนื่อยนี่
เร็วร้านไหนใช้ลาวล่ะร้านนี้เขายังไงนู่กัน
อย่างไรล่ะ
อย่างมาม่า
อย่างทำมามั้ง
มาม่าเกาหลีอ่ะชมโจอ่ะโจเออเกาหลีญี่ปุ่นได้ยังเป้มาตะหนองป้ามา
เออไปไปไป
มาทางข้างร้านเฮ้มานี่เห็นไหมก็มีรามยองกัน
รามยอนเนาะ
เออราม
เหมือนในหนังเกาหลีเลยนะ
เออเหมือนที่ว่าพวกเราเล่นหนังซีรีส์นั่นเลยถึงกับเทเนียนก็มีโปรอยู่นี่เห็นไหมนี่
เออเออซีรีส์เออ อะไร
โปรโมชั่นบะหมี่อิ่มห้าสิบเก้าบาท
โอ้ไม่แพงนะ
เออนั่นแหละพี่สามารถเลือกเลือกมาม่าได้ก่อนเลย
โอ
เลือก้มาม่าก่อนกันเลือกท็อปปิ้งเอามาม่าได้
ถึงไหน
นี่แหละนี่มีมาม่าหลากหลายมากไอ้เลือกญี่ปุ่นเกาหลีแล้วเกาหลีไรเกาหวานเกาไรยังลุยเพ่
อันนี้วะอันนี้วะยังดีบดีกัน
เอามาม่านั้นหนอ
เดี๋ยวนี้วะยังดีบดีกัน
อะไรนะ
ยังดีบดีแป๊ดแป๊ด
อ่ะเออถึงกับเอานูเลือกนูท็อปปิ้งอันเนียนคือว่าถ้าว่าสื่อในโปรนั้นเลือกได้สามอย่างแต่ว่าถ้าว่าพี่แจ็คเลือกกินอะไรเพิ่มเติมมันก็คือเอาได้เลย
โอ
ก็คิด้นั่นแล้วก็ติดราคาไปหมดแล้ว
โอเคโอเคไม่อะไร
อย่าง เย่เขามีเครื่องไอ้ทำกันแบบเหมือนเกาหลีเลย
เออจำเบื่อ
แต่ว่าเนียนหนูไปท้ายรูปพี่แจ็คไปเปลี่ยนชุดเร็ว
ถึงไง
นี่เลยไหวเขาทำให้เดี๋ยวฟังอเมริกาทำให้ถึงเราไปเปลี่ยนชุดแต่เนียนเขามีชุดไอ้นี่ไอ้ซอยชุดกินเมนูให้ใส่แบบว่าเหมือนแบบสไตล์เราแบบอยู่ญี่ปุ่นเลย
เนาะ อ๋อ
เออมาตาฉันผ้ามานี่นี่เห็นไหมทีนี้เขามีบริการชุดเศร้าฟรีชุดไอฟรีสำหรับแบบว่าไหวท้ายดูแบบมามาหนังกินหนามกินไรแบบนี้หนามแก้วนึงกับแบบท้ายรูปสามารถเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนเปลี่ยนไหม
เออไปไป ไม่เปลี่ยนเลยว่าได้กินเปลี่ยนชื่อเรา
อ่ะกันนั่นก็ไม่กินเขามีมุมท้ายรูปด้วยแจ็คท้ายรูปน้องมังตา
เออได้ได้ไป
เออเออ เฮ้เธอมาทุ่งสงอย่าลืมแวะร้านนี้เขาอยู่ใจกลางเมืองทุ่งสงเลยมีมุมถ่ายรูปแบบอยู่ feel แบบญี่ปุ่นแบบเยอะมากสำหรับใครที่ว่ามานี่อย่าลืมแวะเลยจ้าฉันได้ไล่รูปนี่ชาพี่นางนี่เสร็จแล้ว
โอ้ยาน่ากินนั่นนะ
ว้าว
เหนื่อยเลยนี่ปี บับเลยได้ไหมนี่
เล่ม เออบักว่ำเขาเลยเห็นมา
ว่าหมดเลย
มาจบกลุ่มในที่เดียวอันนี้ของหนองห้าสิบเก้าบาทแบบมาม่านี่บอกว่านี่ยี่ห้าบาทเดียว
เนาะ
เออ
โอเค
นี่ว่าเครื่องเคียงเครื่องปรุงข้างในลาวเรียกเลยต่อ อืม นี่ นี่เลือกได้เลยด่าน Koji Cha โยจากกลางใจเมืองถุงทรงเลยแล้วก็ตรงนี้นะคะเคไปฮิตนึงหัวนาฬิกาถ้าว่าใครที่ว่าอยากเสิร์ฟอยากแบบว่าอยากอีล่องจากน้ำแล้วก็ทางแบบว่ามาม่ารายงราเยงไรหนีตัวมาได้เลยที่นี่ได้เลยร้านนี้ก็บริการแบบมีครบทุกอย่างเลยจ้ะแล้วก็มีวิวไว้แบบท้ายรูปแล้วก็สามารถแบบเปลี่ยนจุดท้ายรูปได้เลยกิมิโน
เดี๋ยว โอ้ย